สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปร้านกาแฟลุงกบที่ต้นฉำฉานะคะ ทุกเมนู 20 บาทนะคะ อันนี้
ต้นฉำฉานะคะ
อยู่ใต้ต้นฉำฉานะคะ มาดูกันจ้านี่บรรยากาศในร้านสไตล์ homey น่ารักมาก มาถึงเราก็จดเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมาเลยนะคะ เราสั่งเกือบทุกอย่างเลยเธอ เริ่มแต่กาแฟดำไข่กระทะโอวัลตินผักขม
ของอบชีส
ปังผักโขมอบชีสสลัดผักไข่ ชาเขียว ชาไทยอเมริกาโน่ร้อนนะคะเมนูแรกนะคะ
เริ่มเมนู
ไข่กระทะนะคะลุงเขาจะมีซอสพริกซอสมะเขือเทศแม็กกี้ให้เรานะคะ
ในลวกไข่
แล้วก็นี้ต่อไปเป็นไข่ลวกนะคะ ผัก
ของชีสโอ
ปังผักโขมอบชีส
เป็นไงร้อน
หอมอร่อยค่ะ 20 บาท นี้ชาเขียวชาไทยร้อนนะคะ ทางร้านจะให้มาใส่นมน้ำตาลน้ำผึ้ง เองนะคะ แล้วแต่เราชอบความหวานเลย ปังข้าวโพดอบชีสกับปังพิซซ่าอบชีสนะคะนี่ใครอยากกินน้ำเปล่าหรือมาเติมน้ำชาที่ทางร้านให้อันนี้ฟรีนะคะ เป็นชากุหลาบกลิ่นหอมอ่อนๆใส่กาน้ำร้อนน่ารักมาก ทั้งหมดเรากินไป 15 รายการทุกอย่างรายการละ 20 บาทเกลี้ยงจ้าลุงกบใจดีน่ารักเป็นกันเองคุยกับทุกโต๊ะเลย ไว้มาอุดหนุนคุณลุงกันนะคะ ร้านเปิดทุกวันนะตั้งแต่ 5:30จนถึง 10 โมงเช้านะจ๊ะ พิกัดนี่คะเลี้ยวเข้าไปตรงเส้นคลองชลประทานนะคะ ประมาณ 500 เมตร เสร็จแล้วเราก็จะเจอสะพานตรงนี้นะคะ ให้เรายูเทิร์นเลี้ยวขวาแล้วก็ยูเทิร์นก็จะเจอร้านลุงเลยจ้า